สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง NitchaV แล้วทำไมต้องทำ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮ่องกงค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อตั๋ว Octopus กัน คือปกติอะเวลาทุกคนเดินออกมาใช่ป่ะ เดินออกมาจากตรง immigration แล้วอะมันจะเป็นฮอแรก เอ่อฮอ A พอเดินออกมา มันก็จะมีที่ซื้อตั๋วพวก Octopus มีตู้กดใช่ป่ะ แต่ตรงนั้นน่ะ คิวยาวมาก คือเราขี้เกียจเดินไปอะเอาเป็นว่า
ตรงนู้นถ่ายไป
เออ นั่นอะเห็นฮอ A ใช่ไหมฮอ A มันจะอยู่ประมาณนี้ พอเราออกมาปุ๊บอะตรงเนี้ย มันจะมีที่ซื้อ Octopus แต่ว่าตรงเนี้ยแถวมันจะยาวมาก เนี่ยเนี่ยแถวจะยาวมาก คือเราไม่อยากเสียเวลาให้เราเดินตามป้าย to the city เดินมาทางขวานะ พอออกมาแล้วจากฮอ A เดินมาทางขวา to the city จนมาเจอนี้ อ่า มันจะมีทั้งแท็กซี่ bus แล้วก็ train เนาะ เดินไปเลยค่ะ ป้ายนี้นะ
อืม
โอ้ยตากล้องขอบคุณนะ พอเราเดินตามป้ายนี้มาใช่ปะมองตรงไป ตรงนั้นเลยจ้า เดินเข้าไปซื้อตั๋วเลย ตรงนั้นน่ะคือคิวน้อยมาก ทางนี้มันก็จะเป็นแท็กซี่ ส่วนทางนี้มันจะเป็น bus ขวามือ bus ซ้ายมือแท็กซี่ แล้วก็เดินตรงเข้าไป ขึ้นบันไดไปตรงนั้นจะมีเคาน์เตอร์ขาย Octopus นะ คิวน้อยมาก เห็นไหม คนไม่ค่อยรู้ตรงนี้ ส่วนราคา สองร้อยบาท อ๋อ ขอโทษ สองร้อยดอลลาร์ฮ่องกง ใช้ได้ห้าสิบ เออ ใช้ได้ร้อยห้าสิบ มัดจำห้าสิบ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นบัสตรงนี้ อันนี้คือกรุ๊ปทัวร์จีนของพวกเราจ้า สวัสดีค่ะ ไป ไปขึ้นบัสกัน ไป ทีนี้พอทุกคนซื้อตั๋วตรงนี้เสร็จแล้วใช่ปะถ้าจะไปบัสอะไปทางนี้ โอเค ทีนี้เราจะไปบัสกันค่ะ ก็เดินตรงไปเลย แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บัส เดี๋ยวเราจะบอกวิธีให้ว่าขึ้นอะไรยังไงไปตรงไหนบ้าง ไปจ้า พอเดินมาเรื่อยๆ เห็นปะตรงเนี้ยมันจะเป็นป้ายรถบัสว่าสายไหนไปตรงไหนบ้าง ของเราอะขึ้น A สิบเอ็ด สิบสอง เพื่อจะไปที่ North Point เราพักที่ North Point จะบอกว่าป้ายละเอียดมาก เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมดูสิ บอกหมดเลย สายไหนไปไหน สายไหนจอดอยู่ตรงไหน นี่นะป้ายรถเมล์ เอ สิบเอ็ด ไป North Point จริงๆ เอ สิบสอง ก็ไปได้นะ แต่ว่ามันรอนาน ตั้งสามโมงสี่สิบห้า อันนี้มาก่อน ลดราคาประมาณ สี่สิบฮ่องกงดอลลาร์ สวัสดีกรุ๊ปทัวร์จ้ากรุ๊ปทัวร์จีนจ้ะอ๋อไม่ใช่กรุ๊ปทัวร์ไทยค่ะ ไปค่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการเดินทาง นี่นายเห็นไหมป้ายรถเมล์มีทุกสาย มาไม่ยากค่ะเจอกันที่โรงแรม
นะครับ ห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่มันมันไม่ปลดล็อกให้
เชิญ เชิญค่ะ
อืม
ห้องจะรกๆหน่อยค่ะ
นี่ ห้องก็จะประมาณนี้
สองคนสบายสบายดูห้องน้ำ
ใช่
มี amenity อะไรให้บ้าง ว้าตายแล้ว
ไม่มีเซเว่นอยู่ข้างหน้า
จะพอไหมเนี่ย แต่โอเค มีแปรงสีฟัน มีสบู่ มีที่คลุมผม bath foam and shampoo อ๋อแชมพูมี conditioner ด้วย แล้วก็
โอเค
เตียง ประมาณนี้
เตียงคู่
ส่วนหัวเตียง ก็มีให้ชาร์จแบต แต่จะบอกก่อนว่าฮ่องกงมันจะเป็น หัวแบบนี้นะ ไม่งั้นแบบนี้เราเอาเข้าไม่ได้อะเราก็ต้องซื้อหัวแปลงมา แต่มี ยู เอส บี อยู่ มี ยู เอส บี ก็เสียบได้ แต่เราชาร์จหลายอย่างไง แต่บางที่มันก็จะมีให้เสียบแล้วมันจะไม่ติดนะ มันก็ต้องเปิดตัวนี้ก่อน มันถึงจะติดนี่ติดแหละ ไอ้นี่ก็จะประมาณนี้
มีสวิตช์ใช่ไหมเปิดปิด
ใช่ มีสวิตช์เปิดปิด เสียบปลั๊กแล้วไม่เปิดก็คือไม่ติดนะจ๊ะ
อืม
มีน้ำเปล่ากาแฟกาแฟ อันนี้ของเราไม่เกี่ยวจ้ะ มีหน้าต่าง ที่
เห็นวิว
วิว
ตึกสูงมาก
วิว วิวตึกแบบว่า ดูวิว
เดี๋ยวเขาดูทำปลั๊กก่อน
วิวจี
ปลั๊กอยู่ไหนวะ
วิวประมาณนี้ ก็คือมองไปไม่เห็นเลย เราพักที่นี่สี่คืน เอ้ยสี่วันสามคืน อยู่ที่ประมาณแปดพันกว่าบาท ก็โอเค อยู่ที่ North Point ไม่ได้แพงอะไรมากมาย นั่งรถ เอ สิบเอ็ด จากสนามบินมาลงที่ Java Road North Point เนาะประมาณชั่วโมงเนาะเปิด map ง่ายมาก ทุกที่ที่ฮ่องกงง่ายสบาย feel เหมือนญี่ปุ่น เปิด map ก็ได้ สภาพห้องก็อย่างที่บอก มันก็ไม่ได้เก่า แล้วก็ไม่ได้ใหม่ Ramada Hong Kong Grand View เหมือนจะมีหลายสาขาอยู่นะ ใครมาพักก็โอเคอ่ะ มันมันไม่ได้แคบ เราเคยไปพักที่มันแคบกว่านี้มันไม่โอเค เออ อันเนี้ยโอเคเลย โอเคมาก เดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วก็วันนี้คิดว่าไปเที่ยวไม่ทัน แต่อาจจะไปชมซิมโฟนีที่วิกตอเรียเนาะประมาณสองทุ่มเขาบอกว่าจะมีการแสดงทุกวัน เดี๋ยวเราไปเดินเล่นที่นู่นแล้วก็หาอะไรกินกัน แต่ตอนนี้ขอไปเก็บของก่อน Leave the link to us โอเค ห้องเราค่ะ พรุ่งนี้หวยออก แต่จริงๆ กว่าจะลงก็อาจจะแบบถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องอีกห้องหนึ่งของห้องพี่กับน้องเรา ใหญ่ไหมเพราะห้องนั้นเขานอนกันสามคน ขอดูห้องหน่อย
เออเข้าไปดิเหมือนกันปะ
โอ้ใหญ่ใช่ไหม
สามคนเด้อ ไปเห็นห้อง
กูคงไม่เห็นห้องพี่
เดี๋ยวค่อยไปดู
ไปดูเดี๋ยว
วิวสวยเนาะ คือมีมีคนอยู่ตรงเนี้ยพอดี
ไปดูวิว ไปดูวิวโอ๊ย
เหมือนกันป้าวิวอ่ะ
โอ้โหอันนี้ยังดีนะ
ไม่เหมือน
ทำไมอ่ะ
เออ อันนี้เขายังเห็นถนนถนน อันนี้ยังดี เออ ห้องใหญ่เออ
รีบจอง
อันนี้เป็นห้อง Family Room แต่ของเรามันเป็นห้อง Standard แต่มันก็ธรรมชาติของฮ่องกงปะที่จะเป็นวิวแบบนี้
อืม ตึกมันตึก
เออส่วนใหญ่จะเป็นตึก
มีน้ำปะ
นี่ไง
ลองช่วง
พอเห็นอันนี้แล้วนึกถึงลาเซาปะไม้ไผ่จีนรับน้ำหนักได้ดีมาก
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวนะไม้ไผ่จีนน่ะรับน้ำหนักได้ดีมากเลย
เหรอดีเหรอ
เย้
พอเดินออกไปก็ตามนี้เลยค่ะ ตะลงตลาด เหมือนย่านที่เราอยู่มันเป็นย่านของสด เดิน เดินไป North Point Station เพื่อจะลงรถไฟไปชิมซาจุย ของสดเต็มไปหมดเลยอ่ะ ดูดิ คือเหมือนเราอยู่ย่านนี้มันเป็นแบบตลาดอะ
เยาวราช
ตลาดปลา ตลาดของสด นี่เป็นการมาฮ่องกงครั้งที่สองของเรา ครั้งแรกเรามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ผ่านไปหลายปีแล้วนะ ที่เราไม่ได้มา แต่ตอนนั้นเรามาหน้าร้อน ไม่แนะนำค่ะ <laughs> มาช่วงนี้ดี เรามาช่วงมกราเนาะ ช่วงธันพฤศจิกาธันวามกราอากาศกำลังดีแบบโอเคอะใส่แค่ฮีทเทคบางๆก็อยู่แหละ ไป เดี๋ยวตอนนี้เราเดินเดินไปสถานีรถไฟก่อน เราต้องคอยมองรถด้วย เพราะแถวนี้มันมีรถราง ดูวิวสิ ดูวิวอะไรวะ มีแต่ตึก ไปไปไป
ของหนูยังไม่ได้
คือข้าวเยอะมากอะดูดิ
ของเรา
ความเก๋คือมันมีลิ้นชักอยู่ตรงนี้
ของหนูนานจัง
อ้าว
ต้องรอลวกกุ้ง
น่ากินมาก ตัดภาพมาภาพนี้ หมดจ้า เกลี้ยงไม่เหลือ ร้านที่เรามากิน Kai Kee Noodle อะไรไหมอะไร อันนี้ ไม่ผ่านจ้า
จืด แต่เกี๊ยวอร่อย
เออ
เกี๊ยวกุ้งแบบตัวเน้น
เกี๊ยวอร่อยสำหรับวันนี้ ราคาอยู่ประมาณนี้ ตกที่ประมาณพันพันสามร้อยกว่าบาทกับห้าคนก็โอเคนะ ไปเดี๋ยวจะไปที่อ่าวไปดูซิมโฟนีกันนี่ร้านที่เขาว่าดังๆกัน Kai Kee Noodle
อร่อย
เรามากินแล้ว เออ
เกี๊ยวกุ้งอร่อยมาก
คนไทยเต็มเลยอ่ะ เออเกี๊ยวกุ้งอร่อย
เกี๊ยวกุ้งอร่อยสุด
เนี่ย ให้ดูเมนู เมนูจะประมาณนี้
เมนูเยอะ
ใช่ ราคาประมาณนี้ เรากินอันนี้ อร่อยมาก recommend ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป Bake House ถ้าทันเวลา เป็นไงคะวันนี้
อร่อย
อร่อย
แต่เกี๊ยวกุ้งอร่อย <laughs> แต่ว่า
บะหมี่ไม่อร่อย
ไงอ่ะบะหมี่ไม่ค่อยอร่อยเพราะว่าเราชอบกินเผ็ดด้วยมั้งแล้วไปกินบ้านเขาแล้วมันจืดแต่น้ำซุปอร่อยนะ
เออ ใช่ถ้าคนถ้าคนกินจัดมันอาจจะแบบว่าจืด
น้ำซุปเยี่ยม ใช่เพราะว่าผักฟรีค่ะ ขอบคุณสำหรับเจ้ามือนะคะวันนี้
ๆยินดีค่ะ ยินดีแค่มื้อนี้ละค่ะ
<laughs>
ต่อไปคุณชายเขาจะ อยากกินขนมปัง
เพราะว่ากินไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
กินไม่อิ่ม
ก็คือไม่อิ่มนะ เดี๋ยวเราไป Bake House ที่จิมซาจุย ไม่รู้ปิดยังนะ ตอนนี้มันประมาณหกโมงทุ่มหนึ่ง เห็น Bake House บอกว่าปิดประมาณสามทุ่ม เดินจาก Kai Kee ไปประมาณสี่นาที แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปวิกตอเรีย ไปดูแสงไฟกัน โอเค ไปค่ะ เรามาถึง Bake House แล้ว ทอดไข่หมดจ้า แฟนเรามันหิว มันกินไม่อิ่ม แต่เราก็อยากลองนะ เพราะเราเป็นคนชอบขนมปัง เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู อันนี้ภายในร้าน จริงๆใช้ Octopus จ่ายก็ได้นะ โอเค thank you ไปค่ะ ไปดูกัน ดูซิ
สองดอล
ถุงน่ารักเชียว
เอาซื้อมาให้
เออ ซื้อมาสองอันอีกอันอะไรดูดิ
ซื้อมาให้ ช็อกโกแลต เออไป
อืม อันนี้เหมือนเนย เหมือน butter โอ้เทนเทนปากใหญ่ มันน่ารักตรงที่แบบ เราซื้อแค่สองอันอ่ะ เขาให้ถุงด้วย กินเสร็จหมดแล้ว เดินไปอ่าวได้แล้วตอนนี้ อร่อยไหม <laughs> ในที่สุดเราก็เดินมา ถึงอ่าววิกตอเรียแล้ว ดูผู้คนสิ มหาแสน
เออมหาศาล
เดี๋ยวสองทุ่มมันจะมีแสดงไฟนะ
ใช่
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มืดมาก
บางทีหน้าเธออาจจะไม่เห็น
เออ
อันนี้เขายังไม่แสดง
แต่เขาดอก
เดี๋ยวรอดูแสดงไฟ ตรงนี้คืออ่าววิกตอเรีย ทุกคนก็จะเพลิดเพลินสนุกกับการถ่ายรูป ตรงนู้นจะเป็นหอนาฬิกาที่เขาถ่ายกัน แต่เราไม่ได้ถ่าย เพราะว่ามันมืดแล้ว เชื่อว่ากล้องหันมาก็ไม่เห็นหน้าเรา ตอนนี้ทุ่มห้าสิบห้าเหลือเวลาอีกห้านาที อากาศตอนนี้ สิบเก้า แต่กล้องไม่สนใจอะไรแล้วอะ ดูเลย แต่กล้องถ่ายของตัวเองแล้วอะ โอเค สองทุ่มแล้ว เราดูค่ะ
ไหนไม่เห็นใคร
เออ ไหนอะ
ไหน
เมื่อกี้ นี่ไง นี่ไง สปอตไลท์
มีแค่นี้เองเหรอกำลังมากำลังมา
นี่ อันนี้เขายิ่งบอกเอเลี่ยนหรือเปล่าวะ เฮ้ย มีแค่นี้
ไม่มันปรับเองอ่ะ มันปรับแสงเองอ่ะ
และนั่นก็คือการแสดงไฟค่ะ ทีแรกเรานึกว่าเขาเปิดไฟเฉยๆ แต่นั่นคือการแสดงแล้ว คน คนเนี่ยกลับหมดแล้ว แต่คุ้มไหมก็โอเค มันวิวมันสวย ลมมันเย็น คนเริ่มแห่กลับแล้ว รถไฟน่าจะแน่น เดี๋ยววันนี้สำหรับวันแรกเราเท่านี้ก่อน เพราะว่าเรามาถึงก็ประมาณ ถึงโรงแรมก็ประมาณสี่โมงแล้วอะมันทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ ไป ตอนนี้กลับที่พักกันค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อ เจอกัน ยังค่ะสำหรับวันนี้ยังไม่จบ เราจะมารีวิวของที่เราซื้อใน Circle เขาบอกว่าเซเว่นมันแพง เราก็เลยไม่อยากจะซื้ออะไรมากมายในเซเว่นมันไม่ได้เหมือนบ้านเรา เราก็ไปได้ น้ำเปล่ามาหกเหรียญในร้านค้าขายสิบค่ะ ร้านค้าพวกร้านที่มีอาหารน่ะ แล้วก็ได้มาม่าเผ็ดมากิน เพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรที่มันเผ็ดๆเลย เผ็ดของเขาก็คือไม่เผ็ดของเรา โค้กนี่เท่าไหร่อ่ะ ประมาณหก
ฮะหกหกเหรียญ
เออ เท่ากับน้ำเปล่า ก็เลยแต่ขวดมันแค่นี้เนาะ แล้วก็ขนม เราชอบขนมนี้จำได้ว่าที่ญี่ปุ่นเออ
เท่า สิบเก้าเหรียญ
มันเป็นขนมญี่ปุ่นแหละ เออ ก็เลยเอามา ตอนนี้มันเป็นลายลูจี้กับมาริโอเนาะ ประมาณนี้ แล้วนี่ก็คือใบเสร็จ ดูดิ เท่ากับกินข้าวมื้อหนึ่งอะแต่ได้ของเยอะอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราซื้อกินตอนเช้ากับกินตอนกลางคืน ประหยัดมาก ถ้าไปกินที่อย่างที่เราไปกินไอ้ Kai Kee Noodle ใช่ไหม Kai Kee Noodle มันจะอยู่ที่ห้าคนสามร้อยกว่าบาท แล้วก็ได้แค่บะหมี่จานหนึ่งกับโค้ก ซึ่งก็กินเป็นมื้ออะเนาะ แต่อันนี้ก็คือได้เยอะกว่า น้ำถูกด้วย โอเค ตามนั้น แนะนำนะ ใครมาเที่ยวฮ่องกงก็เนี่ย Circle เข้า Circle ถูกกว่าเซเว่นค่ะ ตามนั้น โอเค วันนี้ไปจริงๆแหละ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ